กระจกมัวกระจกเป็นคราบสกปรกถ้าเราไม่มีน้ำยาเช็ดกระจกเราจะทำยังไงกันดียายแมวมีทางเลือกและมีคำตอบให้กับเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะกระจกมัวๆอย่างนี้สบายมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ สิ่งที่จะมากำจัดคราบสกปรกที่กระจกนะคะนั่นก็คือมะนาวค่ะเราสามารถใช้มะนาวกำจัดคราบสกปรกบริเวณกระจกได้แบบง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะอันดับแรกเราก็จะนำมะนาวมานะคะหั่นค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีกระจกที่ต้องทำความสะอาดเยอะใช้เยอะก็ใช้จำนวนหลายลูกหน่อยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีจำนวนน้อยก็หั่นเลยค่ะ หั่นโดยที่เราไม่เอาเม็ดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเม็ดติดไปแล้วจะไปโดนกระจกทำให้กระจกเราเสียหายได้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกระจกด้วยมะนาวกันค่ะไปค่ะ เราก็จะนำมะนาวที่เราหั่นนี้นะคะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ถูไปบริเวณกระจกแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราถูเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงคะการทำความสะอาดด้วยมะนาวกระจกของเรากลับมาใสวิ้งและสะอาดเอี่ยมเลยนะคะค่ะสำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้นะคะก็จะเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับการทำความสะอาดด้วยมะนาวนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะกระจกของเราก็กลับมาใสสวยใหม่เหมือนเดิมค่ะ